เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเข้าไปเลยอะ พระเจ้าช่วย ตายแล้ว <laughs> มันกำลังหิวอะ ให้ลองเหรอ พระเจ้าช่วย ขอทำใจแป๊บหนึ่งสิ เฮ้ยฉัน sonia ดีเจ 987FM หรือนักเดินทางค่ะ <laughs> ฉันไม่อะ <laughs> เราไปเที่ยว Langkawi กับ Travel SSBD ไปทำสิ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอะคำใบ้คราวนี้เป็นอะไรนะ เล็งอ้าวพระเจ้า เล็งดีๆนะ เริ่มจากต้องขอบคุณแฟนๆผู้ติดตามที่ช่วยสนับสนุน ฉันเลยตื่นเต้นที่รู้ว่าบางเที่ยวบินมีให้ต่อ Wi-Fi ได้ แค่ซื้อการ์ด Wi-Fi Duty Free ซะด้วย ก็ได้ติดต่อกับแฟนๆแล้ว โพสต์ทันทีเลยไม่ต้องรอ #เย้ นี่ฉันมา Langkawi เป็นครั้งแรก อยากรู้จังว่าจะได้ทำอะไร แต่ว่าเช้านี้เริ่มจะมีฝนปรอยๆ ฟ้าทึมๆ ตกมาเป็นระยะมาพอดีเลย ถุงอ้วกเหรอ เอาไว้ใส่ขนมกินตอนนั่งรถไกลๆมะ ไม่รู้สิ ฉันพอรู้มาว่ากิจกรรมที่ต้องไปทำเนี่ย ต้องทำตอนอากาศดีนะ โอ้ พระเจ้า นั่นไง นั่นสูงมากเลยนะ แล้วจะขึ้นไปยังไงอะรถกระเช้าเหรอ ถึงว่าทำไมให้ถุงอ้วกตั้งเยอะ สงสัยจะไม่พอนะ <laughs> ปรากฏว่านี่เราได้ขึ้นรถกระเช้าที่ชันที่สุดในโลกอะ มันไม่เคยค้างเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยนะ
โอเค ถามเฉยๆ
ปลอดภัยแน่นอน
ฉันไม่ได้กลัวเลยสักนิดนะ ปลอดภัยอยู่แล้ว ในกระเช้าเล็กๆเนี่ยนะ สบาย นี่มาทะลุเมฆกันเลย ไม่เคยคิดว่าต้องพูดอย่างนี้นะ โอ้ยบนนี้หนาวจริงๆอะอย่างกับมีแอร์เป่ารอบตัวเลย พระเจ้า ป้ายบอกว่าเขตคุ้มครองสัตว์ป่าแปลว่า ถึงมีงู ลิง หมูป่า เขาก็จะไม่ยิงมัน งั้นที่เราอยู่แถวนี้ลำพังก็ กูคูคูอีกแล้วสิ <laughs> เราเพิ่งลุยป่ามาก็เพื่อ สิ่งนี้ไม่รู้มีอะไรตามหลังมาไหมอ๋อ <laughs> อันนี้ไม่ได้กลัวนะ <laughs> แค่ตื่นเต้นเราต้องเดินตามทางนี่เหรอ ต้องเดินใช่ไหมโอเค อวยพรด้วยล่ะ <laughs> ถ้ามองลงไปก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้ามีคนอยู่ข้างล่างก็คงกำลังแอบส่องใต้กระโปรงฉันอยู่ในตอนนี้นะ นั่นมันจุดส่องอย่างดีเลยอ่ะ คิดออกว่า <laughs> กิจกรรมจาก Be My Guest ครั้งนี้ทำให้ฉันลอยเลยอ่ะลอยจริงๆ อะไรล่ะ นี่วันๆจ้องจะให้คำใบ้อย่างเดียวเลยใช่ปะ ไม้เท้าวิเศษ ที่คาดผมนางฟ้า ดูดิ ฉันใส่แล้วสวยไหมอะถูกทิ้งเอาไว้อะ นี่จะทิ้งฉันไว้ที่นี่เหรอ <laughs> อย่าทิ้งฉันเลยนะ อีกแล้วอยู่คนเดียวอะ สถานที่ถัดไป ลิงมันขโมยมะพร้าวมาแล้วก็มาโผล่ตรงนั้นน่ะนั่นเขากำลังปาร์ตี้มีความสุขเลย ลิงมันกำลังตามฉันมาแล้วอะ <laughs> ไปไหนกันหมดนะ <laughs> ที่น้ำตกเพกาลาทูจาหรือเซเว่นเวลส์ตำนานเล่าว่าเป็นที่เล่นน้ำของ7นางฟ้า ว่ากันว่าน้ำที่นี่มีพลังรักษาโรค
แมงมุมน้ำอะนะ
ฮะแมงมุมน้ำเหรอ
แมงมุมน้ำ
แมงมุมอะ
<laughs> มันไม่กัดคนหรอกนะ
จริงๆคำใบ้ก็แอบชมฉันละว่าทีมงานจะทิ้งฉันเอาไว้ <laughs> ให้เป็นนางฟ้าองค์ที่8นะ เป็นองค์ที่สวยที่สุดก็ต้องอยู่ชั้นบนสุดเลย อันนี้ไม่ปฏิเสธนะ แต่ว่าฉันก็อยากเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เล่นน้ำที่ชั้นบนสุดบ้าง ฉันก็เลยยอมลงไปที่ชั้นล่าง คือต้องเปิดโอกาสให้นางฟ้าองค์อื่นบ้างจริงไหม ฉันเห็นมีคนมองฉันด้วย หลังจากนี้ต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเขาแน่เลย อาจได้แต่งงานหรือมีลูกอะไรประมาณนี้ พอใกล้ค่ำเราก็วุ่นกับการสั่งอาหารที่ร้านอาหารริมหาด300 ริงกิตเหรอ
ไหวไหม
ไม่รู้สิคะ หนักมากแน่เลยเพราะปูทั้งนั้นน่ะ ไม่แตะแล้วค่ะ <laughs> ยังเป็นๆอยู่เลยอะไม่เอาอะไม่เอา <laughs> ลุงนี่ขี้แกล้งเนอะ <laughs> แต่นี่อร่อยมากเลยอะทำเก่งมากๆอะฉันชอบจริงๆกับทุกช่วงที่ได้ดื่มด่ำกับอาหารใน Langkawi นี่ชั้นหนึ่งเลย เช้าวันถัดมาจะได้คำใบ้ใหม่ทำไมชอบ <laughs> กำลังชิวๆเลยพ่ออ๋อฉันต้องประกอบที่ปิดตาโจรสลัดอะ ขอเป็นที่ปิดตาจริงๆก็ไม่ได้ อ๋อเหรอเป็นได้ตั้งหลายอย่างอะได้เจอจอห์นนี่เดฟโจรสลัดที่ฮอตที่สุดในโลก
เราจะไปพายคายักกัน
ฉันไม่เคยพายคายักอะนะแต่เคยครั้งแต่ไม่รอดอะนะแบบว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า พายคนเดียวเหรอ อ๋อยังดีไม่ได้ไปคนเดียว พอพายเรือคายักล่องไปตามแม่น้ำก็ได้เห็นวิวงดงามเราจะได้เห็นการให้อาหารนกอินทรีนะ สีน้ำตาลสีน้ำตาลน่ะ ฉันไม่เคยเห็นนกอินทรีมาก่อนเลยในชีวิตอะเลยรู้สึกหวาดๆอยู่พักหนึ่งกลัวมันจะโฉบมาจิกหน้าหรือยังไงนี่แหละแต่ไม่มีหรอก เหมือนว่ามันชินกับคนมากนะเพราะว่าเราเอาอาหารมาให้ถึงฉันจะไม่ได้ให้อาหารเองแต่แค่เห็นก็พอใจแล้วเราจะเข้าไปตรงช่องเล็กๆนั่น ป่าโกงกางที่เราจะพายคายักเข้าไปนี่เป็นสถานที่พิเศษมากๆเป็นอุทยานธรณีแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยูเนสโกรับรอง น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่ามีงูอยู่ตามทางโชคดีเราไม่เจอ ช่วงน้ำขึ้นมันเจอขึ้นไปถึงต้นไม้เลย สวยจริงๆเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อู้หูขาสั่นเลย ถัดมาเรามาหาแบทแมนกัน เขาบอกว่าเราต้องปิดปากเรื่องยากเลยนะ เพราะปกติแล้วฉันไม่ได้หุบปากเลย เขาบอกด้วยว่าค้างคาวอาจขี้ใส่ปากเราได้ โอเค งั้นฉันปิดปากไว้ตลอดนะ นี่จบจากถ้ำค้างคาวสักที นี่ฉันเดินเหมือนปูไหมอะ ก่อนเที่ยง ฉันได้ทำอะไรเหม็นโชว์คุณจะโชว์ปลาเหรอ
ครับ
เอาทูน่า ที่ฉันกินเป็นซาซิมิอะ ทำไมดุจังอะ ไม่คิดว่าต้องพูดอย่างนี้นะ ปลาทูน่าทำฉันเปียกไปหมดเลยล่ะ อ๋อตายแล้ว เห็นหรือเปล่า โอ้ พระเจ้า ขอทำใจแป๊บหนึ่งสิ อ้า เพิ่งให้อาหารกระเบนไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะเพราะมองทีไรก็คิดถึงแต่สับบอลกระเบน บาร์บีคิวกระเบนด้วย <laughs> มันน่ารักนะ ไม่เคยฝันว่าจะมาให้อาหารปลากระเบน ฟาติมา <laughs> กระเบนมีชื่อด้วย พวกนี้ชอบคนมากมันงับปลาไปจากมือฉันเลยล่ะ ฉันกำลังมีความสุขกับมื้อเที่ยงทานด้วยกันไหม ไม่เคยได้อยู่อย่างสงบสงบเลย เปิดแผ่นป้ายเหรอ นี่เป็นช่วงรางวัลพิเศษนะ ซึ่งแปลว่าฉันทำภารกิจได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ฉันขอเป็น A แล้วก็มีคำใบ้สำหรับรางวัลขอให้ดีๆนะพวก มองมุมสูง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีเซอร์ไพรส์นะ
ฮะ รางวัลรอบนี้เขาพาฉันมาเล่นเรือลากพาราเซล ฉันเริ่มจะกลัวแล้วนะ อ้าว อ้าวพระเจ้า อ้าว <laughs> เย้ นี่ไงที่บอกอ่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ
I believe I can fly. Woo! I believe I can touch the sky.
พระเจ้ายอดจริงๆเลยอะ หรือฉันจะงีบบนนี้ดีอะ เย้อินซีลอนลงแล้วโอ้ เยี่ยมไปเลยละเอาล่ะนี่เป็นครั้งแรกของฉันที่ Langkawi นะและที่ผ่านมาฉันได้แต่คิดว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวนะเอาเข้าจริงแล้วนะมันไม่ใช่เลยเรามีกิจกรรมหลากหลายแบบที่นักท่องเที่ยวทั่วไปคงไม่ได้ทำ ซึ่งฉันว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมทีเดียวทริปนี้ช่วยฉันเอาชนะความกลัวพวกป่าดงได้ฉันไม่เป็นไรแล้วกลมกลืนกับธรรมชาติ เบาะปูดเหรอ ที่สุดท้ายเชียงใหม่ เกลือ พริกไทย เจอกันใน Travel SSBD ครั้งหน้า โดย AirAsia สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุดในโลก 7 ปีซ้อน สนับสนุนโดย UOB Travel ขอขอบคุณ Be My Guest และ Six Limousine